ตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุรีพร ดวงสมุทร
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนุชนาถ บุหงา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุสบาโศกุล
สวัสดีครับ กับผมนายอภิสิทธิ์ อินทรมุต
ตะลุยสู่ดินแดนอารยธรรมอียิปต์
อารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมที่มีความยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งของโลกที่มีถิ่นกำเนิดในดินแดนใกล้เคียงกับอารยธรรมเมโสโปเตเมีย คืออารยธรรมอียิปต์ อารยธรรมอียิปต์เป็นอารยธรรมที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และมีผลต่อพัฒนาการทางความคิดในหลาย ๆ ด้าน เนื่องจากมีมรดกทางสถาปัตยกรรม เช่น พีระมิด และแนวความคิด และความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาและปรัชญาอีกด้วย อียิปต์โบราณตั้งอยู่ระหว่างโลกตะวันตกและโลกตะวันออก โลกตะวันตก คือดินแดนที่อยู่รอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนโลกตะวันออก ได้แก่ดินแดนเมโสโปเตเมียและดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำสินธุ ทิศเหนือของอียิปต์จรดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ส่วนทิศตะวันตกติดกับทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายลิเบีย และทะเลทรายนูเบียทางทิศตะวันออกถัดไปคือทะเลแดง ทิศใต้จรดประเทศนูเบียหรือซูดาน ในปัจจุบันอียิปต์เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีพื้นที่ตั้งอยู่บนสองฟากฝั่ง มีแม่น้ำไนล์ แม่น้ำไนล์มีลักษณะที่ต่างไปจากแม่น้ำอื่น ๆ คือ ทอดตัวไหลจากภูเขาทางตอนใต้ ลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทางตอนเหนือมีผลต่อการดำเนินชีวิตของชาวอียิปต์โบราณ มีนคือเส้นทางคมนาคมสายหลักและเป็นเสมือนเข็มทิศในการเดินทาง โดยใช้รวมกับทิศทางการขึ้นและตกของดาวอาทิตย์ ชาวอียิปต์แบ่งช่วงแม่น้ำไนล์เป็นสองช่วงคือ ต้นน้ำทางตอนใต้เรียกว่าอียิปต์บน และปลายแม่น้ำในดินแดนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำทางเหนือว่าอียิปต์ล่าง ประมาณ 3,150 ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าเมนิส หรือนาเมอร์ สามารถรวบรวมเมืองต่างๆ ทั้งในอียิปต์บนและอียิปต์ล่าง เข้าเป็นอาณาจักรเดียวกัน และตั้งเมืองเมมฟิส เป็นเมืองหลวง ประวัติศาสตร์ของอียิปต์ยุคราชวงศ์จึงเริ่มต้นขึ้น ประวัติศาสตร์ของอียิปต์อาจแบ่งออกได้เป็นสี่ยุคดังนี้ ยุคที่หนึ่ง ยุคราชวงศ์เริ่มแรกอยู่ในช่วง 3,100 ถึง 2,686 ปีก่อนคริสตกาล โดยเริ่มตั้งแต่ พระเจ้าเมนีสรวบรวมเมืองต่างๆได้ทั้งในอียิปต์ล่างและอียิปต์บน เข้าเป็นอาณาจักรเดียวกันและเข้าสู่ราชวงศ์ที่หนึ่งและสอง ยุคนี้เป็นยุคการสร้างอียิปต์ให้มีความเป็นปึกแผ่นเข้มแข็ง ยุคที่สอง ยุคราชวงศ์เก่า อยู่ในช่วง 2686 ถึง 2181 ก่อนคริสตกาล โดยเริ่มจากราชวงศ์ที่สาม อียิปต์ประสบความวุ่นวายทางการเมือง มีการย้ายเมืองหลวงไปตามเมืองต่างๆ แต่หลังจากนั้นก็มีราชวงศ์อียิปต์ปกครองต่อมาอีกสองราชวงศ์ คือราชวงศ์ที่เก้าและ10ในยุคนี้อียิปต์มีฟาโรห์ปกครอง เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์ที่สามถึงราชวงศ์ที่หก ราชวงศ์ที่โดดเด่นในสมัยนี้คือราชวงศ์ที่สี่ ซึ่งมีการ สร้างพีระมิดที่ยิ่งใหญ่มากมาย โดยเฉพาะมหาพีระมิดของฟาโรห์คูฟูที่เมืองเซ ซึ่งสร้างขึ้นประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาล อียิปต์ ในยุคนี้ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดยุคหนึ่ง และการสร้างสรรค์ความเจริญในยุคนี้ได้เป็นรากฐานและแบบแผน ของความเจริญของอียิปต์ในสมัยราชวงศ์ต่อๆมา
ยุคที่สี่ ยุคราชวงศ์ใหม่ อยู่ในช่วง 1570 ถึง 332 ก่อนคริสตกาล ระหว่างราชวงศ์ที่ 18 ถึง 31 เมื่อชาวอียิปต์ได้ก่อกบฏและมีชัยเหนือชาวฮิกโซส จึงเริ่มราชวงศ์ที่ 18 และขยายอำนาจการปกครองไปยังดินแดนซีเรีย ปาเลสไตน์ และฟินิเซีย เพราะมีอาณาเขตกว้างมากขึ้น สมัยนี้จึงได้รับการขนานนามว่าสมัยจักรพรรดิ แต่ในช่วงหลังๆ อำนาจการปกครองจากส่วนกลางค่อยลดลง เหล่าขุนนางที่ปกครองเมืองที่ห่างไกลก็เริ่มแข็งขืนต่ออำนาจมากขึ้น จนถึงประมาณ 700 ปีก่อนคริสตกาล อียิปต์ก็พ่ายแพ้ต่อชาวอัสซีเรียน และเมื่ออาณาจักรเปอร์เซียได้เข้ายึดครองเมโสโปเตเมีย อียิปต์ก็ ตกเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซีย และประมาณ 332 ปีก่อนคริสตกาล ดินแดนอารยธรรมทั้งเมโสโปเตเมีย เปอร์เซีย และอียิปต์ ก็ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช อารยธรรมของอียิปต์ได้สร้างมรดกมากมายหลายด้านแก่โลก การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆของชาวอียิปต์โบราณนอกจากการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดจากความโหดร้ายของธรรมชาติ ยังได้รับแรงผลักดันจากความคิดความเชื่อทางศาสนาและชีวิตหลังความตายอีกด้วย ชาวอียิปต์ยอมรับนับถือเทพเจ้ามากมาย ในแต่ละชุมชนมีวัดหรือวิหารศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนา บูชาเทพเจ้าและดวงวิญญาณของฟาโรห์ ชาวอียิปต์นับถือเทพแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมาใน จระเข้ ฮิปโปโปเตมัส แมว แมลงเต่าทอง และในเวลาต่อมาการบูชาสัตว์ได้เปลี่ยนเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ และเป็นคนโดยสมบูรณ์ เช่นการนับถือดวงอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ และเทพเจ้าที่สำคัญที่มีรูปร่างเป็นมนุษย์ ซึ่งชาวอียิปต์ให้ความนับถือคือ โอซิริส ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่มีความอมตะ เป็นประมุขแห่งเทพเจ้าทั้งหลาย และเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ และความตาย เทพเจ้าเร เป็นเทพเจ้าดวงอาทิตย์ผู้ประทานชีวิต นอกจากนั้นแล้วยังนิยมบูชาพระเครื่องและตะกรุดเป็นเครื่องรางของขลัง จึงกล่าวได้ว่าความเชื่อเรื่องเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างรากลึกและเจริญเติบโตอยู่ในชีวิตและจิตวิญญาณของคนอียิปต์ อย่างแท้จริง ความเชื่อที่โดดเด่นพิเศษของชาวอียิปต์อีกประการหนึ่งคือ ความเชื่อในโลกหน้าหรือความเชื่อเกี่ยวกับโลกหลังความตาย ซึ่งเป็นแรงจูงใจที่สำคัญยิ่งในการก่อสร้างพีระมิดและการทำมัมมี่
ยุคที่ 3 ยุคราชวงศ์กลาง อยู่ในช่วง 2040 ถึง 1782 ปีก่อนคริสตกาล ระหว่างราชวงศ์ที่ 11 ถึง 13 ฟาโรห์ที่มีบทบาทในการสร้างความรุ่งเรืองให้กับอียิปต์ในยุคนี้คือ อเมนเนมเฮตที่ 1 จนเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของอียิปต์ด้านเศรษฐกิจ สถาปัตยกรรม ด้านสร้างคลองติดต่อไปถึงทะเลแดง การสร้างเขื่อนกั้นน้ำ วรรณคดี ทั้งบทร้อยแก้วและร้อยกรอง ยุคนี้เป็นช่วงเดียวกันกับอารยธรรมบาบิโลนของพระเจ้าฮัมมูราบี แต่ความรุ่งเรืองของอียิปต์ก็หยุดชะงักลงจากการรุกรานของกลุ่มชนปศุสัตว์เร่ร่อนคือพวกฮิกโซส ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เข้ายึดครองซีเรีย ปาเลสไตน์และเอเชียไมเนอร์ได้แล้ว เพราะพวกฮิกโซสมีความเก่งกาจในด้านรบกว่าชาวอียิปต์ทำให้สามารถครอบครองอียิปต์ไว้ได้ตั้งแต่ 1670 ถึง 1570 ปีก่อนคริสตกาล แต่เนื่องด้วยอียิปต์มีความเจริญที่เหนือกว่า พวกฮิกโซสจึงเป็นฝ่ายรับความเจริญไปจากอียิปต์ จึงทำให้อารยธรรมอียิปต์ไม่ขาดความต่อเนื่องแต่อย่างใด
ชาวอียิปต์เชื่อว่าวิญญาณเป็นอมตะเรียกว่าคา มาจากเทพสูงสุดเป็นคนสร้างวิญญาณให้มนุษย์ เพราะว่าวิญญาณเป็นอมตะจึงต้องสร้างพีระมิดเพื่อเก็บมัมมี่ เพื่อให้วิญญาณของผู้ตายกลับมาสู่ร่างเดิมได้ การสร้างพีระมิดในยุคแรกนั้นเป็นเนินหลุมฝังธรรมดาเรียกว่ามัตตบา แปลว่าม้านั่งในภาษาอาหรับิกภายในลึก ลงไปใต้ดินจะต้องมีห้องหลายห้องสำหรับไว้เก็บศพหรือมัมมี่และสิ่งของผู้ตาย ถัดมาจึงทำเป็นพีระมิดขนาดใหญ่มีทั้งรูปแบบที่เป็นพีระมิดแบบขั้นบันได ต่อจากนั้นมีการสร้างพีระมิดที่มีด้านแต่ละด้านเรียบลาดเทลงมายังฐานสี่เหลี่ยม เรียกว่าพีระมิดหลวง เช่น พีระมิดสามองค์แห่งเมืองกีซา และระยะหลังนอกจากการสร้างพีระมิดแล้วยังมีการสร้างวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้า เช่นในยุคราชวงศ์กลางมีการเน้นเรื่องเทพเจ้ามากขึ้น จึงมีการสร้างวิหารถวายเทพเจ้า ส่วนมัมมี่ของฟาโรห์ก็มีการเก็บไว้ในภูเขาหินหรือที่เรียกว่าหุบเขากษัตริย์ ต่อมาในยุคราชวงศ์ใหม่มีการสร้างวิหารขึ้นอีกสองแห่งคือ วิหารสำหรับทำพิธีพระศพของฟาโรห์ วิหารถวายเทพเจ้า เช่น วิหารของพระนางฮัตเชปซุต และวิหารคานัน วิหารแห่งคานัน การสร้างพีระมิดของชาวอียิปต์สะท้อนให้เห็นความเชื่อในเรื่องชีวิตหลังความตายและความเป็นอมตะของวิญญาณ ถ้าตายแล้วจะยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปและยังมีความเกี่ยวข้องกับร่างเดิมอยู่ จึงมีแนวความคิดในการรักษาร่างเดิมไว้โดยการทำมัมมี่ นอกจากความเชื่อในเทพเจ้าและการหมกมุ่นอยู่กับโลกหลังความตายแล้ว ยังปรากฏว่า มีพัฒนาการความคิดทางด้านปรัชญาแฝงอยู่ในความเชื่อของชาวอียิปต์ เช่นในหนังสือของผู้ตาย ซึ่งเป็นหนังสือทางศาสนาและพิธีกรรมที่มีบทบาทต่อวิถีชีวิตของชาวอียิปต์มากที่สุด มีบทกวีที่ผู้ตายจะต้องกล่าวต่อเทพโอซิริสว่า ข้าไม่ได้ทำให้ใครเจ็บปวด ข้าไม่ได้ทำให้คนหิวโหย ข้าไม่ได้ทำให้ใครหลั่งน้ำตา ข้าไม่ได้ทำให้คนตาย ข้าไม่ได้ทำให้คนทุกข์ ต้องทรมาน บทกวีนี้สะท้อนให้เห็นหลักศีลธรรมจริยธรรมของชาวอียิปต์ รวมถึงหลักเมตตาธรรมและอารมณ์ความรู้สึกด้านอื่นๆของมนุษย์ และการรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองอีกด้วย
แค่เธอหัวใจแต่ฉันต้องขาดเธอไป จะอยู่ยังไง ลำบากรู้ไหมเธอเป็นเหมือนออกซิเจนถ้าเธอนั้นห่างกันไปมันคงจะอันตราย เหมือนอะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้ โอ้หรือฉันจำเป็นมากมายกับชีวิตที่ขึ้นตรงกับหัวใจ ฉันจำเป็นต้องมีเธอนะ เพราะว่าเธอคือลมหายใจ โอ้ทำให้ทุกวันช่างสดใส ต่อชีวิตคนคนหนึ่งให้ก้าวไป แค่เธอเข้าใจแต่ฉันต้องขาดเธอไปจะอยู่ยังไงลำบากรู้ไหมเธอเป็นเหมือนออกซิเจนถ้าขาดเธอไปมันคงจะอันตรายอากาศขาดหายเธอเป็นเหมือนออกซิเจน รักต้องมีให้กันเสมอ น้อยเกินไปไม่ดีนะ